การทำงานของน้อง Robot นะครับ ไม่มีปัญหาครับสุดกระจกมันก็จะหยุดของมันเอง <coughs> สะอาดใสแจ๋ว ไม่ต้องกังวลนะครับ เดินทางมาสุดกระจกเขาก็จะหยุดตัวเขาเองแล้วเขาก็จะขยับกลับไปใหม่นะครับ ทำงานได้เรื่อยๆไม่บ่น ไม่หงุดหงิด เราบอกว่าไม่สะอาดให้เช็ดซ้ำเขาก็ ทำซ้ำโดยที่ไม่บ่นไม่หงุดหงิดให้เสียอารมณ์ ครับนี่คือ น้อง Robot Glass Cleaning สนใจอยากได้ไปใช้งานติดต่อได้นะครับ 0818197252 สวัสดีครับ